ขออภัยเรื่องเสียงฝนนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง GameStonei โดยการวันนี้โดยการวันนี้เราจะมาเปิด ซีรีส์ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยนักวิจัย เดี๋ยวขอคิดชื่อก่อนหนุ่มน้อยนักวิจัยมอนสเตอร์ แต่ผมจะเล่าประวัติต่างๆของมอนสเตอร์มาเลยในการวันนี้ เราจะให้ดู นี่โดยการวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Happy Ghast ใช่แล้วครับ Happy Ghast Happy Ghast ซึ่งมีในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปดสิบ ซึ่งเป็นโดยการถ้าคุณอยากได้ Happy Ghast นั้น คุณต้องเปิด อ่า drop สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวแบบแป๊บนะหากัน นี่ drop drop two drop two สองพันยี่สิบห้านั่นเลยนี่ครับ drop สองพัน drop สอง สองพันยี่สิบห้า โดยการกรุณาเปิดด้วยนะครับ เปิดแล้ว ถ้าคุณจะเล่นเอาชีวิตรอด นี่คือสูตร craft ของการ craft ที่มีชื่อว่า Dry Gas นี่ Dry Gas จะเป็นลักษณะอย่างนี้ สามารถ craft ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ การเราสามารถ craft ได้โดยใช้น้ำตาแก๊สทั้งแปด และใช้ บล็อกกระดูก โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง จากนั้น หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเล่นเอาชีวิตรอดแล้วไม่อยาก craft ด้วยน้ำตาแก๊สทั้งแปด โดยการหาได้ในประตูนรกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่เท่ นี่ประตูนรก สามารถหาได้ในประตูนรกและหาได้ตามที่ต่างๆ ตรงข้างๆบล็อกกระดูก สามารถหาได้ ก็จะได้รูปแบบเดียวกันถ้าจากนั้นถ้าคุณเอา dry gas dry gas นั้นเอาเราขุดแป๊บนะ ถ้าคุณถ้าคุณเอา dry gas เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ใน นี่คุณสามารถทำตามนี้ได้ เอา dry gas ไปไว้ในน้ำเอา ไว้ไม่ได้หรอ เอาไม่ได้หรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันจะไว้ในน้ำไม่ได้ ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไร แล้วก็จะมีวิธีตามนี้ เอาแก๊ส ไว้บนในบนน้ำแบบนี้ ก็จะเอาไว้ให้มันบำรุงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ โดยการ dry gas นั้นเป็นมิตรต่อผู้เล่น และ dry gas พอเกิดขึ้นมาจะมีตัวขนาดเล็ก มีเลือดมีเลือดประมาณสิบหัวใจ น่าจะสิบหัวใจ โดยการ โดยการนั้น Happy Ghast จะมีร่างเด็ก โดยการถ้าคุณอยากจะขี่ Happy Ghast คุณเพียงแค่แช่น้ำแล้วก็ใช้ snowball ในการ tame เขา จนเขาโตโตจากนั้นวิธีจะทำให้เขานั้นเชื่องกับเรา ให้เราใช้อ่า harness wood wood harness โดยการใช้ harness โดยการสูตรค่าตามนี้ขนแกะจะเป็นสีอะไรก็ได้ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู โอเค นี่คือ Happy Ghast นี่คือร่างเด็ก เราต้องเอา snowman มา tame เขา ให้เขาร่างใหญ่ขึ้น ให้เขาร่างตัวเต็มวัย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาครับ นี่ครับ นี่การเราเข้ามาแบบนี้ เขาก็จะหันหน้ามา แล้วเราก็ tame เขาได้เลย ทุกคนเขาจะโต นี่ พอเขาโตเสร็จเขาจะมี hitbox ที่สูงเท่ากับ Ghast ธรรมดา แต่เราสามารถใช้ harness ในการทำให้เขาทำแบบนี้ แล้วเราสามารถขี่เขาได้ โอเคนะครับ สามารถขี่ได้นะ อืม แต่อันนี้มัน bug โอ้แป๊บนะครับ นี่ เป็น Ghast นี่นี่แต่ว่า bug นะครับ เดี๋ยวจะให้มีที่รองนะ แป๊บนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค จะสามารถ tame ได้ และซึ่ง Happy Ghast นั้น เราต้องมีและและนั่น harness นั้นสามารถย้อมสีได้ เผื่อไม่มีขนแกะสีนั้นแต่อยากได้สีนั้น ก็ใช้สามารถใช้สีย้อมได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Happy Ghast Happy Ghast เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร และมีเลือดสิบหัวใจ เดี๋ยวเราจะเปิดโกดัง โอเค ประมาณนี้ โดยการเราจะมี Happy Ghast โดยการ Happy Ghast นั้นจะมีการเวลาเราขี่เขาแล้วเขาจะมีการบินที่โคตรล่าช้า ที่ล่าช้ามาก เดี๋ยวเราจะให้ทดสอบความไวของอาคารนี้นะ ว่ามันไวแค่ไหนชามันก็จะประมาณนี้ แต่ถือว่าเอาไปขี่ได้อยู่ Happy Ghast นั้นถูกเพิ่มใช่ และ Happy Ghast มีความสามารถ เราสามารถยืนบนหลัง Happy Ghast ได้ ซึ่ง Happy Ghast เป็น monster ที่เป็นมิตร และสามารถเกิดได้ โดยการต้องเกิดจากการผู้เล่นนั้นเอา dye ghast ไปไปวางไว้ในน้ำแล้วเราจะจะโต Happy Ghast ไม่สามารถเกิดตามธรรมชาติได้ และไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้ ซึ่ง Happy Ghast พอไม่มีใครขี่อยู่ เขาจะอยู่ในบริเวณรอบที่เขาได้โดยการที่ผู้เล่นจอดวาง อยู่ในบริเวณนั้น แต่ถ้า แต่ถ้า Happy Ghast เกิดมาและยังไม่มีผู้เล่นคนไหนไปทำอะไรกับเขา เขาก็จะยืนอยู่ในบริเวณนั้น อะไรจะยืนในบริเวณนั้นไม่มาก โดยการ Happy Ghast นั้นเป็น มอนเตอร์ ที่ เป็นตัวละครที่ถูกดัดมาจาก นั่นถูกกัดถูกดัดมาจากแก๊ส ซึ่งแก๊สนั้นไม่เป็นมิตร แต่ Happy Ghast คือแก๊สที่ยิ้ม แปลว่าแก๊สยิ้ม ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นมิตรเป็นอย่างมาก นั่นเอง แล้วเราสามารถยืนบน Happy Ghast ได้ โดยการในการเล่าของเรื่องของ Happy Ghast ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ที่รับชม